ถ้าเห็นว่าผลงานของผมนั้นมีคุณค่าพอนะครับ ท่านสามารถที่จะสมัครเป็นสมาชิกได้แล้วนะครับ ตอนนี้เพื่อที่จะสนับสนุนช่อง เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะครับผม ดังนั้นกระผมก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่สมัครเป็นสมาชิกของช่องของกระผม โดยการคลิกตามลิงก์ใต้คลิปต่างๆได้แล้วณตอนนี้นะครับผม ห้องเรียนอีกทีหนึ่งนะครับ หน้าที่หกสิบมาเรียนกันต่อเลยครับผมนั่นก็คือนะครับ that hurt นั่นเจ็บนะนะครับคุณครูแปลว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วแต่สำนวนของแต่ละคนนะครับคำศัพท์ที่จะเรียนกันนะครับ นั่นก็คือ bleed นะครับ คือเลือดออก knock over นะครับ เป็น พี เอช อาร์ คือเป็น phrasal verb นะครับ เป็นกริยาวลีแปลว่าทำล้มชนล้มนะครับ sprain นะครับ เป็นคำคุณศัพท์แปลว่ามีอาการเคล็ดนะครับ bandage นะครับ แปลว่าผ้าพันแผลนะครับ bruise นะครับ แปลว่ารอยฟกช้ำนะครับ bang นะครับ แปลว่าฟาดนะครับ grab นะครับ แปลว่าคว้านะครับ cooker นะครับ แปลว่าเตานะครับ ในที่นี้ไม่ได้แปลหม้อหุงข้าวนะ ในเนื้อเรื่องนี้แปลว่าเตา burn นะครับทำให้พองทำให้ไหม้หรือว่าลวกนะครับนะ land นะครับ แปลว่าตกลงบนพื้นนะครับ notice แปลว่าสังเกต frying pan นะครับ แปลว่ากระทะที่ใช้ทอดนะครับ oil นะครับ แปลว่าน้ำมันพืช cooker นะครับ ในที่นี่คุณครูในเนื้อเรื่องไม่ได้แปลว่าหุงข้าวนะครับนะเอาเป็นว่าในเนื้อเรื่องมันแปลว่าเตานะครับนะหม้อหุงข้าวหรือเตานะครับ ไม่ได้แปลว่าคนหุงข้าวนะครับ นักเรียนนะคำว่า cooker เนี่ยนะมันไม่เหมือนกับศัพท์อื่นนะครับ cook แปลว่าปรุงอาหารแต่ cooker ไม่ได้แปลว่าผู้ปรุงอาหารนะครับนะแต่แปลว่าหม้อหุงข้าวหรือแปลว่าเตา ส่วนผู้ปรุงอาหารนั้นก็ใช้คำว่า cook เฉยๆเนี่ยนะครับนะ cook เฉยๆก็แปลว่าคำกริยาแปลปรุงอาหาร ส่วนคำนามแปลว่า แปลว่าพ่อครัวนะครับ เหมือนกับคำว่าเชฟได้เหมือนกัน stitch นะครับ เย็บนะครับ หรือเย็บเป็นตะเข็บ badly bruised ankle นะครับ คือข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงอย่างสาหัสนะครับ อย่างอย่างแรงนะครับ broken bone นะครับ ก็คือกระดูกแตก chop แปลว่าหั่นนะครับ cut แปลว่าตัด grab แปลว่าคว้าแปลว่าดึง roll up paper towels นะครับ ก็คืออ่า roll นี่แปลม้วนนะครับนะ กระดาษชำระนะครับ ม้วนกระดาษชำระนั่นเองนะครับ burst เอ่อ burst ตัวที่ก็ burst into flame นะครับ คือก่อให้เกิดประกายไฟ give off นะครับ แปลว่าคายออกมานะครับ pick up แปลว่าไปรับหรือแปลว่าหยิบขึ้นมานะครับ ส่วน bare feet นะครับ แปลว่าเท้าเปล่า smoke นะครับ แปลว่าควันนะครับนะ wrap แปลว่าห่อ drop แปลว่าหยดนะครับ scream แปลว่าส่งเสียงกรีดร้อง rush rush นะครับ แปลว่าเร่งรีบ แล้วก็ slip นะครับ แปลว่าลื่น มาดูเนื้อเรื่องแปลเนื้อเรื่องกันเลยนะครับ นั่นก็คือเขาบอกว่านะครับให้ look at the picture นะครับ A ถึง E แล้วก็นำประโยคเหล่านี้ไปเติมลงไปนะครับ ประโยคข้อที่หนึ่งนะครับ a finger bleeding นะครับก็คือทำให้เลือดไหลจากนิ้วนะครับนะก็นำไปใส่ในภาพ A นะครับนี่คือภาพ A ภาพ A นะครับ a finger bleeding นะครับก็คือเลือดไหลออกจากนิ้วนะครับนี่ตามภาพ ภาพ B นะครับนะให้ใส่ประโยคว่านะครับ a roll of paper burning and smoke นะครับก็คือกระดาษชำระนะครับ ถูกไหม้นะครับ ถูกเผาไหม้แล้วก็ก่อให้เกิดควันนะครับ นี่ควันนะครับ สีเทาๆ ส่วนภาพ ภาพนี้เป็นภาพภาพ D นะครับนะภาพ D ซึ่งคุณครูทับเสร็จแล้วนะครับ ก็คือภาพ D นะครับ someone is slipping บางคนนั้นลื่นล้มลงนะครับ bang banging his ankle นะครับ ข้อเท้าไปฟาดกับโต๊ะนะครับนะ and landing on his hand แล้วก็ล้มลงนอนกับพื้นนะครับนะโดยใช้มือค้ำนะครับ ส่วนภาพนี้นะครับผมเป็นภาพ C นะครับ นั่นก็คือ someone นะครับนี่ภาพ C knocking over a pan of hot, hot oil นะครับ ก็คือ someone บุคคลบางคนนั้นนะครับไป knock over ก็คือไปชนนะครับนะ กับกระทะที่มีน้ำมันพืชร้อนๆอยู่นะครับ แล้วก็ภาพ E นี้นะครับผมเป็นภาพของ someone with burns on his feet ซึ่งนะครับเท้าพองนะครับ เท้าโดนเผาไหม้หรือเท้าพองนะครับ ก็นำเอาประโยคข้างล่างนี้นะครับนะหกประโยคมาเติมลงในรูปภาพนะครับ เป็นการเฉลยให้ตามรูปภาพเลยนะครับ ส่วนนักเรียนนั้นให้เอา A B C D มาใส่หลังประโยคนั้นๆด้วยนะครับ ไปต่อครับผมข้อที่สองเขาบอกว่าให้ look at the picture นะครับ ให้ดูในรูปภาพ then และแล้วนะครับ ให้ read the paragraph ให้อ่าน paragraph ข้อ A ถึงข้อ G นะครับนี่นะครับข้อ A ถึงข้อ G and number them นะครับ แล้วก็ให้เขียนหมายเลขลงไปนะครับ in the correct order ก็คือตามลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ดังนั้นเราก็ต้องมาอ่านลำดับเหตุการณ์ที่ หนึ่ง กันก่อนนะครับนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มี เจ็ด เหตุการณ์นะครับ คุณครูก็เฉลยให้ไปเลยนะครับนะ อ่านไปตามลำดับเหตุการณ์ นั่นก็คือลำดับเหตุการณ์ที่หนึ่งนะครับ ก็บอกว่า last Saturday เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ Joe was cooking dinner while his brother Peter was having a bath a bath ตัวทีครับ โจนั้นกำลังปรุงอาหารเย็นอยู่นะครับ ในขณะที่พี่ชายหรือน้องชายของโจที่ชื่อว่าปีเตอร์นั้นกำลังอาบน้ำอยู่ Joe put a frying pan full of oil on the cooker นะครับ โจได้นำกระทะทอดที่เต็มไปด้วยน้ำมันนะครับ เอาไปวางไว้บนเตานะครับนะ cooker เมื่อกี้บอกแล้วว่าไม่ได้แปลว่าหม้อหุงข้าวนะครับ แปลว่าเตา Then นะครับและแล้ว he began preparing the vegetables แล้วเขาก็ไปตระเตรียมผักนะครับนะ เพื่อนำมาทอด นี่คือเหตุการณ์ที่หนึ่งพอเหตุการณ์ที่สองนะครับ มาดูข้อ D นี่นะครับ เหตุการณ์ที่สองนั่นก็คือ Joe was chopping some potatoes when the knife slipped and he cut his finger. โจนั้นกำลังหั่นนะครับ chopping potato มันฝรั่งนะครับ และแล้วก็ the knife มีดนั้นได้ slip นะครับ ได้ลื่นนะครับ มีดลื่นนะครับนะแล้วก็ cut his finger ไม่ได้ตัดขาดเลยนะครับ ก็คือบาดทำให้บาดแผลนะครับทำให้นิ้วเกิดบาดแผลนะครับ แปลว่าอย่างนั้น It was bleeding แล้วก็เลือดไหลออกมา So ดังนั้น he grabbed a roll of paper towel นะครับ ได้ไปคว้าเอาม้วนกระดาษทิชชู่นะครับ and wrap แล้วก็นำมาพันที่แผลที่ปลายนิ้วนะครับ some around his finger นะครับ ที่ปลายนิ้ว ที่นิ้ว He dropped the roll near the cooker แล้วเขาก็วางนะครับนะ drop แปลว่าทิ้งแปลว่าวางลงไป วางกระดาษทิชชู่นั้นใกล้กับเตานะครับที่กำลังจะทอดปรุงอาหารนะครับ and went to his bedroom to find a bandage แล้วก็เข้าไปในห้องนอนนะครับ เพื่อไปหาผ้าพันแผลนะครับ a bandage นี่เหตุการณ์ที่สองเหตุการณ์ที่สามนะครับผมนั่นก็คือข้อ F นะครับ Joe didn't notice that the roll of paper towels was touching the cooker. โจนะครับนะไม่ได้สังเกตนะครับว่าม้วนกระดาษทิชชู่นั้นนะครับนะได้ไปสัมผัสกันกับเตาที่จะใช้ทอดนะครับ While ในขณะที่ he was bandaging his finger กำลังนะครับไปหาผ้าพันแผลมาพันนิ้วอยู่นั้นนะครับ the paper began to burn กระดาษทิชชู่นั้นก็เริ่มเผาไหม้นะครับนะ It doesn't burst into flames แต่ว่าไม่มีเปลวไฟขึ้นมานะครับ but it gave off a lot of smoke นะครับ แต่มันก็ให้แค่ควันไฟออกมานั่นเองนะครับ ไม่มีเปลวไฟแต่มีควันออกมา ไปเหตุการณ์ที่สี่ต่อครับ นั่นก็คือ when Peter นะครับ ซึ่งเป็นพี่ชายหรือน้องชายนะครับกำลังอาบน้ำอยู่ came out of the bathroom นะครับ ออกมาจากห้องอาบน้ำนะครับ He smelled that something was burning นะครับ ได้กลิ่นอะไรไหม้ๆอยู่นะครับนะ He followed the smell to the kitchen แล้วก็เดินตามกลิ่นนั้นไปในครัวนะครับ which was full of smoke ซึ่งเต็มไปด้วยควันไฟ ควันไฟ <laughs> คนใต้ต้องออกเสียงให้ดีนะครับ เสียงแหบเสียงแห้งเลยคุณครูวันนี้สองชั่วโมงน่าจะได้ ไปต่อเหตุการณ์ที่ห้าครับ เหตุการณ์ที่ห้าก็คือ as Peter tried to pick up the burning paper ก็คือในขณะที่ปีเตอร์นะครับกำลังพยายามที่จะหยิบนะครับ pick up กระดาษทิชชู่ที่กำลังไหม้อยู่นั้นนะครับ he knocked over the frying pan นะครับ ดันไปชนกับกระทะที่กำลังทอดนะครับนะ Hot oil spilled on the floor และแล้วนะครับน้ำมันร้อนๆที่อยู่ในกระทะนั้นก็ได้เทหกลงไปนะครับนะบนพื้นนะครับ and burnt Peter bare feet แล้วก็เผาไหม้นะครับเท้าเปล่าๆของปีเตอร์นะครับนะที่เดินออกมาจากห้องน้ำไม่ได้ใส่รองเท้านะครับนะ ต่อไปด้วยเหตุการณ์ที่หกครับ คือข้อ E และแล้วปีเตอร์ก็ scream นะปีเตอร์ก็ร้องเสียงกรีดร้องเสียงลั่นเลยนะครับ and Joe นะครับซึ่งเป็นพี่ชายหรือน้องชายเนี่ยนะครับ came rushing into the kitchen นะครับ came rushing แปลว่ารีบเร่งมาอย่างรวดเร็วนะครับ เมื่อได้ยินเสียงพี่ชายหรือน้องชายร้องไห้ร้องกรีดเสียงร้องนะครับไม่ใช่ร้องไห้กรีดเสียงร้องเรียกขอความช่วยเหลือ มาที่ into the kitchen นะครับ มาในครัว he slipped on the oil และแล้วโจนะครับนะผีซ้ำด้ำพลอยนะครับนะเมื่อกี้มีดนะครับไปเฉือนเอานิ้วทีหนึ่งแล้วนะครับนะไปพันนิ้วอยู่ในห้องนอนออกมาดูพี่ชายนะครับ ลื่นล้มลงอีกครับ เพราะน้ำมันมันเปื้อนอยู่ที่พื้นนะครับ มองไม่เห็น Bang his ankle on the kitchen นะครับ แล้วก็ข้อเท้านั้นไปฟาดกันกับครัวนะครับนะอ่า kitchen table นะครับคือโต๊ะรับประทานอาหารในครัว and land heavily on his hand นะครับ แล้วก็ล้มลงอย่างหนักเลยนะครับนะอ่าเอามือค้ำนะครับ หลังจากนั้นเหตุการณ์สุดท้ายท้ายสุดนะครับ เหตุการณ์ที่เจ็ดนั่นก็คือ a neighborhood นะครับ เออ a neighbor นะครับ เพื่อนบ้านนะครับนะมา took Peter and Joe นะครับ มานำปีเตอร์และโจส่งโรงพยาบาล Peter had burns on his feet and Joe need to stitch in his finger. ปีเตอร์นั้นนะครับนะ ถูกน้ำมันไหม้เท้านะครับผม ส่วนโจนั้นนะครับต้องถูกเย็บนะครับ two stitch stitches นะครับ เย็บสองเข็มนะครับนะ in his finger ที่ที่ปลายนิ้วนะครับที่นิ้วนะครับ Joe also has a sprained wrist ส่วนโจที่ นิ้วบาดมือนะครับ มาล้มลงอีกนะครับ เหยียบน้ำมันลื่นล้มลงก็ sprain wrist นะครับ ก็คือข้อมือนั้น ฟกช้ำนะครับผม and badly bruised นะครับ ankle แล้วก็ข้อเท้านั้นก็ฟกช้ำอีกเหมือนกันนะครับนะ อย่างร้ายแรงเลย badly but แต่ว่า luckily there were no broken bone แต่โชคดีหน่อยนะครับนะว่าไม่มีกระดูกแตก เป็นว่าจบเนื้อเรื่องสองพี่น้องผู้โชคร้ายนะครับ และแล้วก็มาตอบคำถามอ๋อไม่ใช่มาตอบคำถามนะครับเขาบอกว่า the picture tell us story นะครับ รูปภาพนั้นได้เล่าเรื่องราวให้เราฟังนะครับ What is it about? มันเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ ให้มาสรุปอีกทีหนึ่ง ให้ think think about ให้นักเรียนคิดถึง main character นะครับ คือ ใจความสำคัญนะครับ ของเรื่อง ให้ place สถานที่นะครับแล้ว event นะครับเหตุการณ์นะครับมาสรุปสั้นๆสองพี่น้องนะครับ สรุปสั้นๆได้ดังนี้นะครับ นั่นก็คือ The story about two brothers who injured themselves at home. เนื้อเรื่องนะครับเกี่ยวกับสองพี่น้องนะครับ ผู้ซึ่งได้รับบาดเจ็บนะครับผมที่บ้าน One brother cuts his finger while he is cooking while he cooking นะครับ พี่ชายนะครับคนหนึ่งหรือน้องชายก็แล้วแต่นะครับของ one brother เนี่ยนะครับนะได้หั่น ได้ทำนิ้วของตัวเองให้เกิดบาดแผลนะครับ ในขณะที่กำลังปรุงอาหาร หรือในขณะที่กำลังทำครัวนะครับ หั่นผัก ส่วนนะครับพี่ชายน้องชายอีกคนหนึ่งนั้นนะครับนะได้ burn himself with hot oil นะครับ ก็คือถูกน้ำมันร้อนๆนั้นเผาไหม้นะครับ ที่เท้านะครับ แต่ไม่ได้บอกรายละเอียด เพราะว่าในเนื้อละเอียดมีอยู่แล้วนี่มาสรุปนะครับ Both brothers นะครับ have to go to the hospital to hospital. Both brother นะครับแปลว่าสองพี่น้อง ต้องถูกนำไปส่งโรงพยาบาลนะครับผม เป็นนั้นว่าสรุปจบนะครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.